ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้อง สมองสุบอนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพง เปิดเข้ามากะเจอ ดาราประจำช่องสาวแพงเลยนะคือน้องแรปเตอร์พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลัง นอนเบิ่งการ์ตูนนะพี่น้องเนาะ น้องแรปเตอร์เพิ่นบ่สบายนะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นหวัด ขี้มูกดังๆ เบิ่งการ์ตูนพี่น้องเอ้ย อยากนอนเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นใส่สีเขียวเหนียวสับเพิ่น บ่สบาย ใส่สีเขียวเหนียวสับ เพลินเลย แล้วก็หลับแล้วลูกอะ โทรทัศน์เพิ่นกะ พี่น้อง จริง
Little duck went out one day over the hill ไม่เคยหวั่นทำงานกันสนุกยูยู มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด
มาพี่น้อง น้องแรปเตอร์เพิ่นก็อยู่กับพ่อเพิ่นเนาะ สาวแพงก็สิได้มาเฮ็ดกิน โอ้ย แซ่บ สิมาเฮ็ดป่นปลาดุกนากับบ่าวยาวพี่น้อง เรียนสาวแพงกะมีหมากเล่นไม้พี่น้อง เมษาออกไหมเมษา ป่นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกหนอง ปลาดุกบ้านเฮา เมษาออกไหม เมษาออก ตำให้มันหมุนๆ เดี๋ยวไปซื้อหมากเล่นไม้แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนะพี่น้อง เสียดายหน่อไม้ต้ม ปลาดุก มานี่แหละ สาวแพงแกงหน่อไม้พี่น้อง บ่ได้ถ่าย เรียนบ่าวยาวเพิ่นก็ไปเวียกแต่เช้าแหน่ช่วงนี้ น้องแรปเตอร์เพิ่นก็บ่อยู่นะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้น้องแรปเตอร์ลาวบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นหวัด เพิ่นเป็นหวัดน้องแรปเตอร์นะ ใส่รสชาติผักบุ้งแล้วก็ เนี่ยละคนนะ แล้วก็สิจิ้มเผ็ดให้เพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นมักกินจิ้มเผ็ด แกงกะล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่ผักบุ้งกับผักหอมป้อม ตื่นแล้วน้องแรปเตอร์กะ คันบ่มีบ่าวยาวกะ สาวแพงก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์เพิ่นดื้อช่วงนี้ค่ะ ไปเป็นแล้วก็บ่สบายอีกบัดนี้ ไอพี่น้องเอ้ย ไอกะสาวแพงสิไปซื้อยา แล้วไปซื้อแนวตรวจ ยันเป็นนั่น หยังก็ RAP บ่ เด็กน้อยเป็น ช่วงนี้มันกำลังระบาด ย้านเลยพี่น้องเอ้ย เอาก่อนเด้อกินก่อน กินแล้วสิไปซื้อยา เป็นได้ลูก สิได้อันสวนดังแล้วนะ บ่ลูกบ่ให้เด้อ คนหูเด้อลูกเด้อ เมื่อเพิ่นบ่สบายเนาะ อ๋อคักๆไม่ค่ะ ขับไปขวดบ่เฮ้ย เป็นหยังคือบ่อยู่แต่เนาะ แล้วพี่น้องปุ่นก็แล้วนะ แล้วเป็น ไม่ไหม้กับ พี่น้องยังหน่อไม้ต้มพี่น้องก็ยังบ่ได้ปอก ก็จะไปสิไปตลาดก่อนยังบ่ได้ปอกหน่อไม้ต้ม ยังหน่อไม้ต้มยังบ่ได้ปอกพี่น้องจะไปสิไปตลาดก่อน สิไปซื้อยาให้น้องแรปเตอร์ก่อน เฮ็ดกินแล้วสแพงก็สิมาซื้อยาพี่น้อง ซื้อยาให้น้องแรปเตอร์พี่น้อง โอ๊ยตายตาย สิไปซื้อยาให้น้องแรปเตอร์ก่อนพี่น้องเอ้ย จะสิไปซื้อแนวตรวจน้ำดันเป็นอัน แล้วก็ของ RSV นะเด็กน้อยเป็นลงปอดนะพี่น้อง แรปเตอร์เพิ่นมากวดพี่น้องย่านเพิ่นเป็น RSV บ่พี่น้องเอ้ยตัวพยาธิที่เด็กน้อยกำลังเป็นนะพี่น้องเนาะ อ่ะ เอาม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 าให้เพิ่นกวดให้มา
แม่อุ้มเด้อ
ใหญ่ทางซื่อๆก็ให้เคยสิถึกซักยาเฮ้ยอ้าย โอ้เฮ้ยเอามาดู
ก็ยังเป็นเด็กกุ้งบ่แม่นบ่เอ้ามีอะไรนะเสร็จ
ขอบใจ บ่หมอเพิ่นเอาไปตรวจดูโรคบ่ให้บ่ให้ ผมเครียดเลย นี่ ไป ขี้ไห้เอ้ยคนขี้ไห้เด้ ไอ้ยังลูก บ่ บ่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  เป๋งลูกข่อยเอ้ยเครียดแล้ว
ชื่อน้องหยัง
แรปเตอร์
ฮะ
แรปเตอร์
จักเดือนแหละ
แปดเข้า8 เดือน
8 เดือนแล้ว
เบิ่งลูกใส่ ใส่ ใส่ ใส่คนขี้ไห้ นี่ นี่คนขี้ไห้นี่ บ่ หมอเพิ่นกำลังกวด ถึกแหย่ดังไง ถึกแหย่ดังไปแล้ว ขยันสิสักยานะลูกนะ ขยันสิสักยาเว้ย ผมแม่ก็เสีย บ่ หมอเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังลูก บ่ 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 บ่ไห้ บ่ไห้ หมอเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง เพิ่น บ่ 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 แพง หมอไห้บ่ หมอเพิ่นนำไปตรวจดูเว้ย ใช่ ใช่ ใช่
นอนก็ยังบ่ได้นอน ไป
เลย
เรามาแล้วเขาสิโทรหาอีพิงแล้วจังเข้ามา เด้อ เมื่อเราถ่าพักผ่อน
ตรวจแม่ด็อกเตอร์น่ะ หายใจก็บ่ออก มาหลายหอบเด้
ตื่นเต้น ตกใจ ตกใจบ่เลย งอกพุ่นงอกนี่
เหี่ยวดีอยู่บ่พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าใส่เหี่ยวดีอยู่บ่ เหี่ยวอยู่บ่วะ
ให้หมาลูก ให้หมา หมาเอ้ยหมา หมาลูกหมา พุ่น พุ่นหมาพุ่น ฮ้อง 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 ฮ้อง
พอแล้วแพง บ๊ายบาย
เอ้ย เอ้ย เห็นพ่อแล้ว เห็นพ่อแล้ว เห็นพ่อบ่ หมาลูกหมา หมา
เพิ่นได้ยินเสียงหมา นั่น เห็นบ่ มันสิเห็นบ่
เพิ่นบ่เคยเห็นแล้วก็แนมหันแนมนี่แหละ เด้ ใส่ไผมาแล้วพุ่น พุ่นไผมาพุ่น พุ่น พุ่นไผมาแล้วพุ่น พี่น้อง มาจากโรงหมอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผลกวดบอกว่าน้องแรปเตอร์บ่ได้เป็น RSV เนาะ RSV บ่ IP เนาะพี่น้อง แต่เป็นจิบ่ผิดเนาะ แต่เป็นกะย้านพี่น้องเอ้ย ย้านเพิ่นนั่นเป็นพี่น้อง เป็นมาแล้วมันยาก เพราะว่าพยาธิอันนี้หามันจดกวดแบบว่า คันปล่อยมันลุกลามแล้วมันสิร้ายแฮงนะพี่น้อง แล้วสิปอกหน่อไม้ให้บ่าวยาวไปกินแล้วพี่น้อง บอกน้องใหม่ให้บ่าวยาวเพิ่นไปกินอยู่อัน เฮือนสาวแต๋วพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันเลยพี่น้องเพิ่นสิกินกะอ้ายออกมาเลย อยู่พุ่นเลย อันนี้ก็หน่อไม้ตั้งแต่ สาวตูนให้บ่ตั้งแต่มื้อคือสาวตัวแพงต้มเนาะ ตัวน่ะแกงกินแล้ววานตัวน่ะ สะแพงก็เจ็บมือพี่น้องมันเป็นฝีใส่มือ ปวดปวดอย่างเงี้ยก็ยาก ช่วงนี้สะแพงบ่สู่ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่ค่อย มีเวลาพี่น้องน้องแรปเตอร์เพิ่นก็สอบเพิ่นก็ดื้อเนาะมีแต่อัดแต่ คลิปน้องแรปเตอร์อาจารย์พ่อพี่น้องเบื่อ บ่ได้สู่อัด บ่ได้สู่ไปใส่พี่น้องเอ้ย เจ้านายเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเลยสะแพงก็บ่ค่าน้องแรปเตอร์สะแพงก็สิไปเกี่ยวใส่เพิ่นอยู่ สิแลงๆบัดแม่สะแพงมาเนาะ หาถุงยางใส่ให้บ่ยาว ว่านี่ก็บ่ได้กินข้าว เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสะแพงว่าสิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะบ่ยามเพิ่นไปเรียนแต่เช้าเพิ่นบ่แพ้น้องแรปเตอร์ น้องแรปเตอร์รับเพิ่นว่าสะแพงออกมาล้างถ้วย เข้าไปจอบเพราะว่าตื่นแหละยังบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้วซ้ำ ล้างถ้วยแล้วเนาะก็เพิ่นนอนอีกว่าสิแกงหน่อไม้กำลังดังไฟแล้วเข้าไปจอบเพิ่นตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้เฮ็ดหยังจนแม่สะแพงมา หน่อไม้ก็งามงามเพิ่นเอาให้ก็ ใหม่ๆอ่อนๆ ว่าสิจี้มักเผ็ดเพิ่นกลับนำได้เพิ่นมักจี้มักเผ็ด ไปพาน้องแรปเตอร์ไปหาหมอก่อน หน่อไม้ปอกไว้เนาะ ใส่ ไม้งาม มีอัน มักลิ้นไหม้ ลุกมาป่นแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย ย่านบ่ทัน แต่6 โมง นึ่งข้าว มาแล้วบ่จัก มาแล้วเว้ย เฮ้ย อ่ะพี่น้อง หอบของกิน
เข้ามี
เขาซื้อเอาตี้เขากะ มีอยู่ในตีมหากำลังสิจงไว้กิน เอาบ่ซะสิจงให้จงไว้หน่อยหนึ่งก็ได้ ไปพี่น้องว่ายาวเขาจะไปเวียกแล้วเนาะอ่ะแฟนก็สิไปเอาแม่มากินข้าวก่อน
เสือกันเนี้ย
ไป ซื้อให้อยู่สั่งให้อยู่ เออ